สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 มีภารกิจหลักในการพัฒนาและส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ประชากรวัยเรียนทุกคนได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ และพัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคคลที่มีความรู้คู่คุณธรรม และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข บริหารจัดการศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นองค์กรชั้นนำ บริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 นำโดย นายมนัส เจียมภูเขียว ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 มีพื้นที่บริการครอบคลุม 5 อำเภอ ประกอบด้วย อำเภอภูเขียว อำเภอเกษตรสมบูรณ์ อำเภอแก้งคร้อ อำเภอคอนสาร และอำเภอบ้านแท่น มีโรงเรียน 260 โรงเรียน 2 สาขา มีจำนวนนักเรียน 31,247 คน ข้าราชการครูและบุคลากรในสถานศึกษาจำนวน 2,365 คน ในปีงบประมาณ 2565 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 ได้ดำเนินงานขับเคลื่อนนโยบายการจัดการศึกษา นโยบายเร่งด่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งมีผลการปฏิบัติงานที่ประสบผลสำเร็จและท้าทายดังนี้ 1. การมุ่งเน้นการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ทุกระดับ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผู้สอน มุ่งเน้นการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ทุกระดับ โดยส่งเสริมให้ครูเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ และใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน ตามแหล่งสื่อเทคโนโลยี 5 แหล่ง และจัดทำคลังสื่อการเรียนรู้ DLTV เพื่อรวบรวมสื่อในทุกกลุ่มสาระในรูปแบบคลิปวิดีโอ และสื่ออื่น ๆ อีกทั้งได้ส่งเสริมการฝึกทักษะดิจิทัลในชีวิตประจำวัน ด้วยการอบรมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาให้กับข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด ให้มีความรู้ มีทักษะในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ เพื่อเป็นการฟื้นฟูการเรียนรู้ที่ถดถอยของนักเรียน หรือ Learning Loss คือเมื่อครูได้รับการพัฒนาด้านเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา ครูจะสามารถสร้างเครื่องมือหรือสื่อในการจัดการเรียนรู้ จัดกิจกรรม และการประเมินผลที่มีประสิทธิภาพ รวมไปถึงการสื่อสารกับนักเรียนที่ชัดเจนและต่อเนื่อง ส่งผลต่อการฟื้นฟูการเรียนรู้ที่ถดถอยของนักเรียนได้ โดยการจัดอบรมออนไลน์การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาจำนวน 3 หลักสูตร และได้ส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาขนาดเล็ก ซึ่งมีครูไม่ครบชั้น จัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV โดยจัดอบรมโครงการส่งเสริมการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ให้กับครู และผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัด เพื่อให้ครูเข้าใจแนวทางและการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ได้อย่างมีคุณภาพ ผู้บริหารสถานศึกษาสามารถบริหารจัดการศึกษาด้วยการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV อย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งมีเครือข่ายเจ้าหน้าที่ ICT CPM2 ที่เข้มแข็ง มีความรู้ความสามารถด้านงานช่าง มีจิตอาสาพร้อมลงพื้นที่ตรวจสอบซ่อมบำรุงอุปกรณ์ DLTV ให้พร้อมในการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนให้มีคุณภาพต่อไป ส่งผลให้ 1. ครูผู้สอนสามารถเข้าถึงสื่อเทคโนโลยีเพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนอย่างมีคุณภาพ 2. ครูผู้สอนมีความรู้และทักษะในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และ 3. สถานศึกษาขนาดเล็กจัดการเรียนรู้ด้วย DLTV อย่างมีประสิทธิภาพ 2. ขับเคลื่อนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีประสิทธิภาพ เสริมด้วยนวัตกรรม CPM2S Care Model สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 ตระหนักในความสำคัญของการยกระดับคุณภาพการศึกษา ส่งเสริมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีความเข้มแข็ง โดยสนับสนุนให้สถานศึกษาจัดกิจกรรมต่างๆ อาทิ การเยี่ยมบ้านนักเรียน การจัดประชุมผู้ปกครองนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต การพัฒนาวินัยเชิงบวก รวมทั้งการจัดกิจกรรมการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน โดยมุ่งเน้นที่จะพัฒนานักเรียนในทุกระดับ ให้มีสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และมีกิจกรรมที่เป็นการส่งเสริมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็งอาทิเช่น 1. ระดมทรัพยากรสร้างและซ่อมแซมบ้านให้นักเรียน ตามโครงการคืนความสุขสู่ลูกสพฐ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2558 จนถึงปีปัจจุบัน จำนวนทั้งสิ้น 59 หลัง เฉพาะปี 2565 จำนวน 17 หลัง 2. มอบผ้าห่มให้กับนักเรียนในสังกัดที่ขาดแคลน ตามโครงการให้น้องคลายหนาว ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2555 จนถึงปีปัจจุบัน จำนวนทั้งสิ้น 6,014 ผืน 3. ระดมเงินเข้ากองทุนเพื่อพัฒนาการศึกษา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2555 จนถึงปัจจุบัน มีเงินบริจาครวมทั้งสิ้น 2,503,523 บาท เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนในสังกัด ส่งผลให้ 1. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน CPM2S Care Model ห่วงใยใส่ใจดูแลรอบด้าน เป็นนวัตกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีประสิทธิภาพ ผ่านตามเกณฑ์มาตรฐาน และส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และคุณภาพชีวิตของผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศอย่างยั่งยืน CPM2S คือ ระบบการบริหารจัดการ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน Care คือ หลักการดูแลช่วยเหลือนักเรียน 2. มีแนวทางการสนับสนุนการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในรูปแบบ CPM2 Together จำนวน 3 ด้าน 3. ระบบมาตรฐานความปลอดภัยกระทรวงศึกษาธิการ MOE Safety Center สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในสถานศึกษามาอย่างต่อเนื่อง โดยนำมาตรการ 3 ป คือ ป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม มาใช้ในการปฏิบัติงานในระบบ MOE Safety Center และขับเคลื่อนให้สถานศึกษาดำเนินกิจกรรมต่างๆ ต้องคำนึงถึงภัยอันตรายทั้ง 4 มิติ 9 ด้าน โดยนำนโยบายสู่การปฏิบัติดังนี้ 1. อบรมเชิงปฏิบัติการการบริหารจัดการระบบมาตรฐานความปลอดภัยในรูปแบบออนไลน์ ผ่านโปรแกรม Zoom สถานศึกษาในสังกัดทุกโรงเรียนสามารถสร้างหน่วยงานในระบบ MOE Safety Center และใช้แพลตฟอร์ม MOE Safety Center ได้ 2. มีคณะกรรมการความปลอดภัยระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับสถานศึกษาคอยให้คำปรึกษาและขับเคลื่อนงานอย่างมีประสิทธิภาพ 3. จัดทำคู่มือการดำเนินงานความปลอดภัยของสถานศึกษา MOESC 3 ป 3 ส เพื่อให้สถานศึกษามีแนวทางการดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา 4. จัดทำโครงการส่งเสริมการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความปลอดภัยจากภัยทุกรูปแบบ 5. จัดอบรมออนไลน์ให้กับเจ้าหน้าที่ SC Operator และเจ้าหน้าที่ SC Action ในสังกัดทุกคน ส่งผลให้ 1. นักเรียนได้รับความคุ้มครองดูแลช่วยเหลือด้านความปลอดภัย 2. สถานศึกษามีระบบเสริมสร้างความปลอดภัยตามบริบทสถานศึกษา 3. มีศูนย์ความปลอดภัยระดับเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อประสานส่งเสริมด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา 4. มีวิทยากรแกนนำซึ่งเป็นบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด 3 ท่าน ประจำเขตตรวจราชการที่ 2 และ 3 5. มีคู่มือความปลอดภัยในสถานศึกษา 3 ป 3 ส เพื่อให้สถานศึกษาเป็นแนวทางการดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาได้ 4. โครงการพาน้องกลับมาเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 ดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้แนวคิด จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง จากการดำเนินงานตามนโยบายพาน้องกลับมาเรียนพบว่า มีนักเรียนหลุดออกจากระบบการศึกษาจำนวน 136 คน ใน 81 โรงเรียนติดตามพบตัวนักเรียนจำนวน 136 คน ได้สร้างการรับรู้และนำนโยบายสู่การปฏิบัติ ด้วยการประชุมชี้แจงสถานศึกษาในสังกัดที่เกี่ยวข้อง และหารือร่วมกับภาคีเครือข่าย สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยในพื้นที่ 5 อำเภอ โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาและครูที่ปรึกษา ได้ลงพื้นที่ติดตามพาน้องกลับมาเรียนครบ 136 ราย ทั้งหมดคือผลจากการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 ในการขับเคลื่อนนโยบายจุดเน้นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ 2565 เพื่อเป้าหมายที่สำคัญคือ ผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ได้แก่ เก่ง ดี และมีคุณภาพ